หมดยังหมดยังหมูกระทะหมดยัง ยังไม่ได้กินเหรอ เก็บไว้ให้พี่ตายน้ำเนื้อเธอหมูกระทะ
เดี๋ยวคน
เดินทางมาถึงปีที่สิบเอ็ด
ปีที่สิบเอ็ดนะคะ โฮมฮ้อยฮักแพงพาแลงดอกหญ้าปีที่สิบเอ็ด วันนี้ขอบคุณกำลังใจ จากพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับทุกคนนะคะที่ตั้งใจมาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับต่ายในวันนี้นะคะ พรใดก็ตามที่ทุกท่านอวยพรให้ตั้งใจนำมามอบให้เป็นของขวัญเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะคะทุกความรู้สึก ขอให้ทุกท่านได้รับทุกอย่างเช่นเดียวกันนะคะ มีความสุขทั้งกายและใจประสบความสำเร็จทุกอย่างอย่างที่ คิดหวังไว้ ไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยมีแต่คนรักมีแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ วันเกิดแต่จะคิดเสมอว่า จะเกิดเรื่องดีๆกับเราก็ขอให้ทุกท่านได้เกิดแต่สิ่งที่ดีเกิดแต่เรื่องที่ดีกับทุกคน เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณสำหรับผลงานเพลงที่ทุกคน สิอวยพรพร้อมกันให้กับตายในค่ำคืนนี้ ดอกหญ้า พาแลง
มันมี เรื่องหนึ่งที่เราอยากจะบอกข่าวดีกับแฟนคลับ
ครับ
เมื่อเย็นเนี่ยนอนอยู่ในรีสอร์ท
ค่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับขึ้นมาร้องเพลงก่อนหน้าที่เล่นเกมกัน
อืม
พอดีได้ยิน เราอยากได้คนที่ได้ยินเสียงเมื่อหัวค่ำ
อื
ไปไปอัดเสียง
ม
master เพลงนี้ที่เป็น master แท้ๆจริง
ว้าวปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ว้าว ขอเสียงปรบมือหน่อย
แล้วเราก็จะทำเพลงนี้ให้เป็นรูปธรรม ที่เป็น master ที่ไม่ต้องมาเล่น
อ่า
แบบว่า เดาๆเราจะทำเป็น
ค่ะ
master ที่ลง YouTube แล้วเป็นเพลงพี่ต่ายจริงๆ
อ่า ที่ผ่านมาเหมือนกับเป็นไกด์แค่ส่งให้ทุกคนได้ฟังเฉยๆ ใช่ไหมคะมีความตั้งใจจริงของ
ครับ
ครูบอยด้วยนะคะแล้วก็คุยกันแล้วว่าอยากให้มันเป็น master จริงๆ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะคัดคนที่ร้องเพลง
เป็น
เป็นต้นฉบับนี้
อ่า
ให้
ไผไผหูว่าเสียงดี มือนี้
มา หวัดดีค่ะ
ต้องงัดออกมาให้เต็มที่ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ใช
ขอ
เดี๋ยวนะ
่
เสียงเจี๊ยบด้วยค่ะ
โอ้โห เดี๋ยว
ด้วยค่ะ
กูกำลัง
เขาเข้าสู่โหมดเพลงซึ้งแล้วเนี่ย
กูกูกำลังซึ้งเลยไอ้บอส
ไม่ใช่
โอ้เอาเอากูสะน้ำตาแห้งหมดเลย
ก็ ไม่ใช่ก็เห็นบอกว่าเสียงต้นฉบับไง
เออเสียงอ๋อ
ที่คนที่เออที่เขาไปใส่เสียงไปนู่นไปนี่ไปนั่นหนูก็เดาเอาหนูก็คิดว่าฮัลโหลฮัลโหล นั่นไงก็นึกว่าเขาไงเขาไม่มา เอ๊ะ อะ โอโอโอขอโอขอโอ
อามา
ยัง
ขอฟังเสียงเจี๊ยบหน่อยนะคะ
ขออนุญาตนั่งกับทุกคนนะคะ อุ้ย
เจี๊ยบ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 
หย่อนได้ใช่ไหม
คนละ
มันต้องมีผู้นำเสียงใช่ไหมคะถูกไหมคะอาจารย์
คนละเพลง คนละเพลงคนละเพลง คนละเพลงเดี๋ยวพี่บอลเนี่ยจะเอาไปอัดเพลง
อยู่ไหนเนาะอาจารย์
ไม่ไม่ก็ดอกหญ้าพาแรงนี่แหละใครเป็นต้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 นเสียงไง
ต้นเสียงใช่ไหมอ่าคนที่แต่งนี่พี่ต่ายอ่า
อ๋อมาแล้วมาแล้วอ๋อพี่ขอเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่มโรจะเอาไม้มาให้มา
มันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาภาพกันละอ่าจะภาพกันละอ่าเพลงนี้
มามารวมกันเร็วรวมกันเร็ว
แล้วเดี๋ยวเรามาจวดกันต่อกับวงต่อไปอีกอ่าเพลงนี้เราจะส่งท้ายกันกับพี่ต่ายก่อนนะครับ
เออ เก็บแรงไว้วาไรตี้บ้างนะลูกนะ นะคะนะคะนะคะขอความร่วมมือด้วย เออ ร้องเข้ามาไกลนะ เวียงนฤมลเข้ามาไกล เกรงใจเขาหน่อยร้อยเอ็ดนะเข้ามาจากร้อยเอ็ดเลยเออ
เจ๊บอลก็ชอบมือทองเจ๊บอล